พล พหล พายุหาปาน พระสมุนทานองมา หวังเพื่อ ประจน วารามุนิน ทาสุชินนาราชา พระ ปรา พหล พายุหามา รามเดือนมาลายสูน ด้วยเดชะพง พระทศพล สุวิมล ไพบูลย์ ทานา ทิธรรม มาวิธิกุล ชนะ โน มโน ตัง ด้วยเดชะสัจจวาจนา และนามา มิองค์สาม ขอจง นิกร พระราสยาม ชัย สิทธิทุกวัน ถึงแม้ จะมี อาริวิเศษ พระเดชะเทียมมัน ขอไทยพระจน พิชิตพราน อาริแมนมุนินทร ใครที่มากับพ่อกับแม่บทนี้ให้หันหน้าเข้าหาพ่อแม่ สวดไปด้วยหนังสือสวดไปด้วย หนังสือหันไป อนันตคุณังสัมปันนังเช เน ติชนะค อุโภ ไมหังมาตา ติตุนังวา ปา เท วันทา มิสา ตารัง ข้า ขอนบ ชนกคุณ ชนนานี เป็นข้าวมูล ผู้กอบนุกูลคุณพ้น พดุงจวบเจริญวัย ภูมิฟังธนุถนอม บ่บำรา นิรา กาย แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตราบทนระคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงหรือรู้ไว้ ปกป้อง ซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบหนัก ชนกคุณ ชนนีคือภูผา ใหญ่พื้นพระสุนทรา ก็เทียบบ่เทียมทัน เรือที่จะทดแทน จะสนองคุณานั้น แค่บูชในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ กราบไปที่ตักพ่อแม่ ใครที่มากับครูบาอาจารย์ก็หันหน้าไปหาครูบาอาจารย์สำหรับบทนี้ ปา เจ ราจริหา โหนติ คุณุ ต อันหนึ่งข้า คำนับน้อม ต่อพระครู ผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุสาสน์ทุกสิ่งสรร ยังบ่ทราบก็ได้ทราบ ทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจงและแบ่งปัน ขยายอัด ให้ชัดเจน จิตมาด้วยเมตตา และกรุณาบ่เอียงเอ็น เหมือนท่านมาแกล้งเกณฑ์ ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเข้าบรรเทาโรค โมหะจิตที่งุนงง กังขา นา รมณ์ ก็สว่างกระจ่างใจ คุณส่วนนี้ควรนับ ถือว่าเลิศนาแดนไกล ควรนึกและตรึกใน จิตน้อมนิยมคุณ กราบ
กราบ
เปิดบทกรวดน้ำ เบอร์แปด หน้าสี่สิบสาม บุญญา สิงธานิก ตัสสะ ยา นิก ตา นิเม เตสัญจะภา กิโน โหนตุ สัพพา นันตา ปมา นา กา เย ปิยา คุณวันตา จา ไม หัง มาตา ปิตา โย อินทา เม จา ปยาทิ ทา วัง อันเย มัชฌาตเว ริโน สันตา ติทัง ติโล กาสมิง เต ภุมมาจ ตุโยนิกา อันเจ กาจตุ คา รัง สังสารันตา ภวะ ภเว ยา ตังเย ปฏิทานังเม อนุโม ทันตุเตสยัง เย จิมังมัปปชานันติ เทวา เตสังนิเวทายุง มายาทินนา ปุญญานัง อนุโมทนาเหตุนัง สัพเพ สัตตา สัทธาโหนตุ อาเว ราสุข ชี วิโน เขมัมปะทันจะตาโหนตุ เต สัสสะ สิชทัง สุขังสัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัย
ให้พ้นจากทุกภัย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่คุณบิดาและมารดา
ให้แก่คุณบิดาและมารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
รวมทั้งท่านผู้มีพระคุณ
รวมทั้งท่านผู้มีพระคุณ
ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพ